สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนอยู่กับผมแอกิชนแนลนะคะก็เป็นคลิปแรกกันนะคะที่มาเปิดหน้าคุยกันแบบนี้เลยนะคะสํสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาตอบคาถาม Q&A ที่น้องๆเพื่อนๆทั้งหลายนะคะส่งคําถามมากันมากมายคําถามแรกนะฮะจากน้องอิวคนเดิมนะฮะเอาแค่คําถามเดียวกันนะถามมาเยอะมากนะคะ ทำไมถึงตั้งชื่อช่องว่าแอกินะส่วนตัวแล้วผมอ, Air, ชอะชื่อแอชื่อเล่นชื่อแอเฉยๆนะฮะตั้งชื่อช่องแอกิก็เพราะว่ารู้สึกว่าชื่อมันดูแบบมันดูของจองมันดูจำง่ายดีนะฮะอย่างเช่นถ้าเกิดผมตั้งคําว่าแอชแนลอ n ่าเงี้ยมันดูเหมือนเป็นช่องที่ไว้ขายพวกแอคอนดิชเนอร์อะไรพวกนะั้นก็เลยคิดชื่อว่าแอกิขึ้นมานะฮะเพราะว่าเป็นคนที่แบบค่อนข้างชอบภาษาญี่ปุ่นนะฮะเรียนญี่ปุ่นมาบ้างก็เลยใช้ว่าแอกิจริงก็เคยลองคิดชื่ออื่นนะฮะที่ไม่ใช่แอกิอย่างเช่นแอคุงแอโอโซนแอคิ แอกินี่ไม่เชื่อก็ลองดูชื่อพีก่กันกันกิเป็นงานดูหลอกึ้นมาทันทีวีกิไงดูฉลาดขึ้นมาเลยดูมีความรู้นะฮะส่วนมังกรก็มังกิน่ยกลายเป็นลิงเลยนะคำถามต่อมาจากน้องเชียฟี่นะฮะพี่แอกิเรียนอยู่คณะอะไรและมีหมาหรือเปล่าผมเรียนอยู่ที่คณะเทคโนโลยีสารสนเทศนะฮะเล็กชั้นๆว่า IT ก็เป็นเกี่ยวกับพวกซอฟต์แวร์เขียนโปรแกรมเขียนเกมมันติมีเดียอะไรทั้งหลายยากนะไม่รู้เรื่องมีห <laughs> มาอยู่นะฮะชื่อน้องจุนนะชื่อจุนเฉยๆนะฮะอายุก็10ปีกว่าแล้วนะ เป็นหมาพัานแจ็คลัสเซลนะฮะใครไม่รู้จักหมาพัานแจ็คลัสเซลก็คือหมาที่อยู่ในกระตูเรื่องเดอะมาสนะฮะหน้ากากเขียวอ่ะนั่นแหละอันนั้นเลยนะน้องเตยจ๋าถามมาว่าพี่แอร์เรียนอยู่ที่พระจอมเกล้าและกระบังหรือเปล่าใช่แล้วครับผมคำถามต่อมาน้องรัตด,ดากับชีวิตอันแสนเล่าร้อยของเธอคําถามเบสิกมีเยอะแล้วถามนี่ดีกว่าพี่ชอบผู้ชายหรือเปล่าคะจริงๆก,ก็ชอบผู้ชาย ไม่ใช่ชอบผู้ชายแบบนั้นไม่ได้เป็นเกย์นะฮะถามกันเยอะเลยนะว่าเป็นเกย์หรือเปล่าลดชัยนิยมผมเป็นผู้หญิงนะฮะต่อมาน้องแงนเป็ดนะฮะถามว่าพี่คิดยังไงกับลูกพี่วีและพี่กันนอนกอดกันนะ <c oughs> เหมือนเกย์เลยใช่ไหม <c oughs> จริงๆเขาก็เล่นกันแบบพี่น,อน,น้องเฉยๆนะฮะไปนอนบ้านกันก็ไปนอนกอดกันเล่นขำๆนะฮะพี่หมอก็เลยแอบถ่ายมานะแต่ก็เหมือนเกย์จริงๆนะ คำถามต่อมานะฮะมีคนถามมาเยอะมากแล้วก็มีไอวีถามมาด้วยนะที่อกินอะไรทําไมถึงออกมาหน้าตาหล่ออย่างนี้ดูเหมือนเป็นสัตว์มากเลยใช่ไหม <laughs> แล้วก็กินอาหารทั่วไปแหละฮะกินน้อยด้วซ้ำนะฮะน้ำเปล่าก็ดื่มันละขวดสองขวดนะฮะล้างหน้าก็ล้างหน้าด้วยน้ำเปล่านะแต่ถ้าอยากรู้ว่ากินอะไรจริงๆก็นี่คือสตรอเบอร์รี่จากประเทศญี่ปุ่นนะฮะสีสดมากแล้วก็ลูกใหญ่มากเลยนะฮะเวลากินนี่ต้องราดนมนะฮะนมสดนมข้นนะฮะอร่อยมากนะอยากให้ลองมากเลย น้องเยียมๆถามมาว่าพี่แอร์เกิดวันที่เท่าไหร่อายุเท่าไหร่แล้วนะ,ะับผมเกิดวันที่4กรกฎาคมปี1995นะฮะอายุ21ปีแล้วเกิดวันอลังคายครับผมคาถามต่อมาน้องอธิษานะ,ะถามว่าจุดเริ่มต้นของพี่กันกับพี่เป็นยังไงหรอคําถามดูแปลกๆปะก็คือคําถามว่ารู้จักกับพี่กันได้ยังไงมันก็ค่อนข้างเรียบง่ายแล้วก็เข้าใจไม่ยากนะฮะนี่เลยคือผมก็รู้จักพอจะรู้ว่าพี่กันเป็นใครทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะฮะ ก็เลยลองชวนแชทเกมด้วยกันนะเพราะว่าทำคอนเทนต์คล้ายๆกันนะฮะก็เลยไปแนะนำตัวกับพี่การนะฮะสวัสดีครับพี่กันผมแอร์เองจากแอคก Channel อยากลองฟิชเจอริ่งเกมกับพี่การสักครั้งพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าได้จะเป็นเกลียดมากครับผมถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรผมรู้ว่าพี่ค่อนข้างงานเยอะตอบตรงๆก็เลยนะขอบคุณมากครับก็ประมาณนี้นะฮะแล้วพี่การท้อตอบกลับมาว่าฮ่าฮ่าฮ่าดีครับเกมอะไรดีล่ะน้อง นะ,ะประมาณนี้เลยนะฮะจากนั้นก็รู้จักก็คุยกันยาคุยกันเกือบทุกวันคุยกันเรื่องงานเรื่องเกมนี่แหละนะนะก็เม้าไปเรื่อยวนใหญ่ก็คุยไปเรื่อยไระสาระ,ะคุณเน็กถามมาว่าพี่อกิชอบเล่นเกมอะไรมากที่สุดนะสมัยเด็กผมค่อนข้างติดเกม m a p l e Story นะฮะเป็นเกมที่มีความทรงจํามากมายนะวันๆกลับจากเรียนพุกมาเล่นมาเล่นนะับมีเพื่อนมีเกมเล่นจนเวลตันเลยมีความทรงจําดีๆอยู่ในนั้นนะแต่ส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้เล่นเกมแล้วก็ไม่ค่อยสนุกเท่าเล่นกับเพื่อนแล้วนะฮะน้องโรจน์นากับ MPM Pro โพถามมาว่า จะจีบพี่แอร์ได้ไหมจีบพี่แอร์ต้องเปเท่าไหร่จะจีบเราวหรอคนจีบเราเยอะนะก็ว่าไปจะจีบก็ไม่ต้องปงไม่ต้องปเปยลอะไร้งั้นนะแค่มาด้วยใจก็พอแล้วมีน้องถามมาเยอะมากว่าทำไมพี่แอร์ตัวเล็กพี่แอร์น้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่นะฮะสูงประมาณร7 0น้ำหนักนี่ไม่เคยเกิน50เลยนี่น้องทีทีวัดถามมาทำไมพี่แอร์ถึงได้ดังโด่งจังเลยอย่างนี้โด่งใช่ไหมจริงจริงดังนี่ก็ค่อนข้างทำมาแพงเหมือนกันนะฮะประมาณ ล้อเล่นะนะไม่ได้ทํามานะฮะนี่คือดั้งแบบจริงๆเลยนะฮะกดให้ดูเลย <ST AR> อ๋อเจ็บตอนเด็กๆก็ไม่ค่อยมีดั้งเท่าไหร่นะแต่ว่าพ่อชอบบีบจมกูกอ่ะบีบจนเลือดกำเดาไหลพ <mm> <mm> ี่ลูกเหมือนกันนะฮะว่าทําไมดั้งถึงได้ดองขนาดน,นี้เดี๋ยวคนหมันไส้นะฮะสวรรค์ดั้งหับ <mm> ถามมากันเต็มเลย <mm> พี่แอร์เป็นเกย์หรือเปล่าน่าอย่างนี้เหมือนเกย์อ่ะพี่แอร์มีแฟนหรือยังนะถามมากันเยอะมากแค่จะ5 0ของคอมเมนต์เลยนะฮะตอนนี้ไม่มีครับผม <mm> น้องอ้ําถามมาว่า <mm> พี่แอร์อยากไปประเทศไหนมากที่สุด นะผมค่อนข้างอยากไปประเทศญี่ปุ่นมากที่สุดเลยนะฮะพอจะมีคาศัพท์ญี่ปุ่นพอพูดได้เคยรับโฮสต์นะฮะเป็นโฮสต์ให้เด็กญี่ปุ่น2คนมานอนที่บ้านผมนะฮะชอบชอบสไตล์คนญี่ปุ่นนะฮะอาหารก็อร่อยนะส่วนใหญ่ผมจะชอบอาหารญี่ปุ่นมากพวกแซลมอนวาซาบิราเมงอะไรนี้ชอบมากถ้ามีโอกาสก,ก็อยากจะไปญี่ปุ่นนะฮะชอบบรรยากาศด้วยเกยมก็เยอะอีกงงหากองแบตหมด น้องฟ้าถามมาว่าสเปคเพี่เป็นยังไงนะฮะก็ขอเป็นผู้หญิงนะฮะที่มีความเฟรนลี่มีความเป็นผู้นํามีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะมีความรับผิดชอบเอาเป็นว่าเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วรู้สึกสบายใจนะฮะเราพึ่งพาซึ่งกันและกันแล้วก็มีความสุขนะ,ะับประมาณนั้นแหละถ้าเกิดน่ารักนี่จะดีมากขอคนเยอะ <c oughs> คุณจิ๊บถามมาว่าคิดว่าตัวเองได้อะไรจากการเล่นเกมบ้างแล้วคุณแอนมีเรื่องประทับใจจากการเล่นเกมหรือเปล่านะฮะเล่นเกมก็ได้รับความสนุกนะฮะได้เพื่อนไปคุยด้วยกันได้เล่นไปด้วยกันนะะนนั่นหคื ความประทับใจมากที่สุดนะฮะน้อง Mpy9 นะฮะถามมาว่าถ้าอยากทำชาแนลต้องเริ่มจากอะไรก่อนนะอันดับแรกก่อนเลยนะฮะเราต้องคิดว่าชาแนลเราจะทําอะไรดีนะฮะเราเหมาะหรือเปล่าถ้าอยากลองแคสเกมหรืออยากรีวิวอะไรก็ต้องลองเริ่มมาจากคลิปคลิปหนึ่งก่อนนะฮะจะได้รู้สไตล์ตัวเองนะฮะว่าตัวเองเหมาะที่จะทําด้านนี้หรือเปล่าไม่มีใครทําได้ดีตั้งแต่แรกนะฮะต้องลองทําดูแล้วก็ฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆนะลองดู น้องอิมถามมาว่าพี่แอใช้กล้องรุ่นอะไรนะฮะผมใช้尼คอน D สามพันสองนะฮะตัวที่กำลังถ่ายอยู่เลยนะฮะเป็นตัวที่ก็โอเคยอยู่นะราคาไม่แพงมากนะฮะแล้วก็ใช้ได้ดีแต่แบตหมดเร็วมากน้องเตย15ึ่งห้านเจะฮะถามมาว่าพี่หันเล่นคีย์บอร์ดตั้งแต่เมื่อไหร่และมีแรงบันดาลใจอะไรให้เล่นนะฮะตอนเด็กก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะฮะว่าทําไมถึงอยากเล่นเปียโนก็บอกพ่อแม่นะฮะว่าอยากเรียนเปียโนทีนี้ก็ไปเรียนนะฮะสุดท้ายก็พังนะเพราะว่าไม่ตั้งใจเรียนแล้วตอนนั้นผมก็มีคร ไล่เมโลดี้ไล่สเกลขอดพวกนี้นะฮะก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะฮะจนกระทั่งตอนม3นมครับมีเพื่อนชวนเข้ามาเล่นเป็นมือคีย์บอร์ดนะฮะชวนเข้าเล่นวงดนตรีซึ่งช่วงนั้นคือแกะเองหมดเลยนะฮะในฝึกเองก็เลยเล่นเป็นตั้ไงตอนนั้นนะฮะแล้วก็ค่อยๆฝึกเล่นเพลงที่ชอบเพลงที่อยากเล่นนะฮะก็ไม่ได้เล่นเก่งอะขนาดนั้นน้องอ้อถามว่าชอบผู้หญิงที่หน้าตาหรือจิตใจมากกว่ากันเอาจริงๆเลยนะครับด่านแรกของหัวใจที่ผู้ชายส่วนใหญ่จะชอบกันก็คือหน้าตาของผู้หญิงแล้วก็รูปร่างอย่างผมก็เคยชอบผู้งะไ ก็คือเราเคยอยู่กับเขาแล้วแบบรู้สึกสนกุกรู้สึกล่าเริงรู้สึกเป็นตัวของตัวเองนะฮะก็เลยรู้สึกชอบถ้าเป็นไปได้ก็ขอทางแบบหน้าตาดีด้วยจิตใจดีด้วย <c oughs> อ่านชื่อผิดขออภัยนะครับน้องดิสเนยได้ข้อคิดอะไรจากการทำไอกีชแนลนะฮะอันนี้สําคัญมากแต่ก่อนผมเป็นคนพูดไม่ค่อยเยอะนะผมไม่ใช่คนที่จะมาพูดพูดพูดแบบนี้เวลาออกอยู่ข้างนอกน,นะฮะเวลาอยู่กับเพื่อนมันดูพูดมากเกินไปตัวจริงเป็นคนนิ่งๆเมื่อเราได้มาทำชแนลนยเหมือนเราได้พูดกับตัวเองเราได้ฝึกพูด จากคนที่พูดไม่ค่อยคล่อง,งนะฮะเราพูดได้เก่งขึ้นในระดับหนึ่งได้รู้แนวทางของเรานะฮะว่าเราเนี่ยชอบทําเรื่องอะไรลักษณะนิยมของเราเป็นแนวไหนเราตัดต่อวิดีโอเราชอบสไตล์ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วมันทําให้ผมมองเห็นอนา,นานคตมากกว่าไปเรียนหนังสือไอ้ที่สําคัญคือทําช่องก็ได้เพื่อนด้วยนะฮะได้ทํางานกับเพื่อนสนุกดีเหมือนกันน้องไมมิ้นถามว่าทําไมพี่แอร์ถ,ถึงมีแมสคอตเป็น,นหีูพันด้า คลิปอันแรกของช่องนี้เลยนะครับก็เป็นเกมไมค์ครับนี่แหละก็ไปเอาสกินเขาใช้ใช้กนไ่แหละมาตกแต่งเพิ่มให้กลายเป็นอย่างนี้นะฮนะแล้วพอผมเอาตัวนี้ไปเล่นนะ่น้องๆที่เห็นก็วาดแฟนอาร์ตมาให้นะก็เลยกลายเป็นมันคอดมีเพนด้าน,น้องโดนัทถามว่าพี่ชอบทําอะไรในเวลาว่างก็จะมีฟังเพลงดูหนังเล่นเกมนะฮะฝึกเล่นดนตรีฝึกเล่นเปียโนฝึกตัดต่อวิดีโอนะฮะรูปแบบใหม่ๆฝึกใช้ Photoshop อะไรพวกนี้นะฮะก็จะศึกษาตาม YouTube บางทีก็ออกไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะไปสังสรรค์อะไรพวกนี้นะแล้วก็มานั่งแคเกกมมใหห้้ดูันนน่ละคาตาตออง แพลวนะฮะเวลาพี่เศร้าแบบเพิ่งนกมาเนี่ยพี่มีวิธีไหนที่ทําให้หายเศร้าได้บ้างผมก็เคยนกมาอยู่เหมือนกันนะเคยนอกอยู่ประมาณ okay. ประมาณสองครั้งนะฮะก็เอาเป็นช่วงตอนมัธยมปลายแล้วกันนะฮะก็เคยเคยมีคนมาชอบผมคนหนึ่งนะฮะเขาก็น่ารักดีเขาก็ชอบผมนั่นแหละพอผ่านไปเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็ชอบเขากลับเนี่ยก็เลยอยากแสดงความรักให้ไปซื้อเค้กนะฮะก็รอเขาซ้อมหลีนะฮะเออก็นั่งรอจนเขาซ้อมเลิกดึกมากพอเขาซ้อมเสร็จผมก็เอาเค้กไปให้เขาไอเขาก็แบบเออยิ้มให้ก็ขอบคุณหลังจากนั้นเราก็โอเคเราก็ดีใจว้แบบเฮ้ยเราซื้อเค้กให้เขาแล้วว่ะเขาก็ส่งเมเสเซนมาให้ว่ารู้สึกลำบากใจที่หลังไม่ต้องทำแบบนี้อีกแล้วนะ ก็รู้ก็เสียใจนะฮะร้องไห้โทรหาเพื่อนแถวนั้นแล้วก็ไปแอบร้องไห้ในบ้านเพื่อนหลังจากนั้นนะฮะเราก็เออก็หายไม่ได้เศร้าอะไรนาขนาดนะฮะก็มานั่งเล่นเกมกับเพื่อนต่อหาอะไรทําไปเที่ยวหาอะไรที่มม่มีประโยชน์กับชีวิตทำนะฮะอย่างมแต่หมกมุ่นคิดแต่เรื่องอกหักรักคุดอะไรพวกนี้นะฮะไม่ได้ช่วยอะไรนะทำตัวเองให้ดีขึ้นดีกว่านะฮะคนอื่นเขาจะได้หันมามองเราอย่าไปจมปักกับคนคนเดียวนะครับมาดีดีถามมาว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจในการทำชาแนลนะฮะเมื่อก่อนนะับผมก็ดูคุณเอกคุณออยและวกก้ะ็รูสึ่า เฮ้ยมันดูแล้วมันสนุกเขาสามารถแบ่งปันความสุขให้กับผู้ชมได้นะฮะเราก็เลยอยากแบ่งปันความสุขให้กับคุณผู้ชมบ้างนะฮะส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วนะฮะก็เลยอยากลองทําเริ่มจากแคดเกมก่อนนะฮะจริงๆก็อยากทํามากกว่านั้นนะ,ะแต่ว่าแคทเกมน่าจะง่ายที่สุดสําหรับผมในตอนนั้นนะฮะก็เลยเลือกที่จะทําวันนี้ตอนพี่ท้อพี่ทํายังไงนะฮะส่วนใหญ่ตอนท้อก็จะแบบ ต่น้อยๆไม่ค่อยมีกำลังใจในการทําอะไรนะอย่างเช่นโดนคอมเมนต์ทำร้ายจิตใจบ้าง,งนิดหน่อยอะไรงนี้ก็อาจจะเซ็งๆวิวตกทํามาแล้ววิวไม่ถึงที่คาดหมายก็อาจจะเซ็งนิดหน่อยอะไรอย่งนี้ก็ทอนะฮะแต่ก็มีเพื่อนๆที่การวีมังกรอะไรย่างนี้คอยให้กําลังใจและที่สําคัญนะฮะก็คือมีน้องๆคุณผู้ชมทั้งหลายนะที่ มาดูผมแล้วให้กําลังใจนะฮะส่งแฟนนันมาให้อะไรพวกเนีน้ส่งกาลังใจมาให้อยากดูคลิปนี้ต่ออะไรอย่างงี้ก็เป็นสิ่งที่ทําให้ผมหายท้อได้ดีทีเดียวเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้คีวันเอก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะจริงๆคาถามที่ถามมาก็เยอะมากน้องๆถามมากันเยอะมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับผมนะ,ะบางคนก็ถามคําถามซ้ามานะฮะก็อาจจะไล่ตอบไม่ได้ทุกคนนะเพราะว่าถ้าเกิดไล่ตอบเยอะผมก็ค่อนข้างเหนื่อย <laughs> นะก็ขอบคุณมากนะ,ะที่เข้ามาดูกันนะก็เป็นรังแรก ดูจะชอบกันหรือเปล่านะฮะเปิดหน้าเปิดตาคุยกันอย่างนี้ยังไงนี่ก็เป็นวอล์กคลิปแรกนะฮะถ้าเกิดอยากให้ทําแนวไหนหรืออยากให้ทาอะไรอีกก็สามารถบอกได้นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะฮะคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย